สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม 2564 ครับ อยู่กับเรา 3 คนผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเราครับท่านผู้ชมต้องบอกว่า เข้ากับสถานการณ์ช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะ
ครับ
แล้วยิ่งมี ผลกระทบจากเรื่องของโควิด -19 นะสโมสรต่างๆเนี่ยสูญเสียรายได้ต่างๆไปนะครับมหาศาลเลยไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนก็ตาม
ใช่ อืม
นักเตะที่เป็นฟรีเอเย่น
ครับ
ก็กลายเป็น ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจขึ้นมาทันที
เป็นเพชรที่ต้องไขว่คว้ามาให้ได้เพราะว่ามันฟรี
ถูกต้อง
ใช่แล้วในกลุ่มบรรดานักเตะที่เป็นฟรีเอเย่นหลายต่อหลายคนต้องบอกว่าเป็นสินค้าชั้นยอดด้วย
ใช่นะครับ
วันนี้เรามี 3 ชื่อนะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าสื่อเซคิโอ รามอส จอร์จินโย ไวนาดุม แล้วก็ดาวิด อาราบาทั้ง 3 คนกำลังจะเป็นฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หรือหลังจากจบฤดูกาลนี้
โอ้โห ครับ
ครับผม
เรามาดูจากสื่อสิว่าสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงข่าวสโมสรที่มีความเชื่อมโยงและมีโอกาสจะไปจบกับสโมสรไหน
จัดไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนี่ครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นั่นเอง
ครับผมนะ
ครับผม
นะครับโอเค3คนไล่เรียงไปเลยทีละคน
เราไล่เรียงกันไปทีละ1คนนะครับเราเริ่มกันที่จอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมัน เข้าใกล้มาเรื่อยๆเข้าใกล้มาเรื่อยๆจนถึงเดือนมกราคมตอนแรกนะ มันก็ยังไม่คืบจนถึงตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนเริ่มจนมุมแล้ว
ครับ
นะครับสถานการณ์ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอไปให้กับไวจ์นัลดุมเนี่ยเขาบอกว่ายืดไปให้สักระยะใหญ่แล้วนะครับแล้วเจ้าตัวก็ยังคงไม่ตอบรับข้อเสนอที่อยู่บนโต๊ะ ลากยาวมาจนถึงตอนนี้รายงานระบุตรงกันนะครับหลายแหล่งข่าวว่านักเตะเนี่ยจริงๆใจลึกๆอยากอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อนักเตะกำลังลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวที่นี่แต่สิ่งเดียวที่เป็นอุปสรรคคือสกายสปอร์ตระบุว่าเรื่องค่าเหนื่อยครับ
ครับ
ไวจ์นัลดุมเนี่ย ต้องการในระดับที่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับคนที่ได้ค่าเหนื่อยระดับหัวแถวของสโมสรอาทิเช่นโมซาลาห์เลยได้สูงสุดอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ฟานไดค์ฟิมิโนมาเน่พวกนี้ ได้อันดับต้นๆแสนปลายๆไวจ์นัลดุมต้องการในลักษณะนั้นเหมือนกันแล้วซึ่งเชื่อว่าสัญญาที่อยู่บนโต๊ะที่วางเอาไว้
ครับ
ค่าเหนื่อยอันใหม่ที่มอบให้ไม่น่าจะถึงตรงนั้น
เอ
ครับผม
อคือเงื่อนไข รายละเอียด detail ในสัญญามันยังไม่ตรงใจนักเตะ
อืม
ใช่ครับคือปัจจุบันไวจ์นัลดุมรับค่าเหนื่อย ในสัญญาฉบับแรกที่เซ็นมา5ปีตั้งแต่ปี 2016 เนี่ยก็คือรับอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์
โอ้ยังไม่ถึงแสนเลย
ซึ่งมันยังเป็นสัญญาเก่าไง
ครับ
สัญญาใหม่ที่ยื่นให้มันยังไม่มีสื่อที่น่าเชื่อถือยืนยันเลยนะครับว่ายื่นให้เท่าไหร่อะไรยังไง
อืมอืม
สกายก็พูดเพียงแค่ว่าต้องการในระดับท็อปเท่ากับหัวแถวของทีม
ครับ
แต่ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้บนโต๊ะที่ลิเวอร์พูลยื่นให้มันเท่าไหร่แต่เพิ่มแน่ผมก็เชื่อว่ามันมากกว่า
อืม
80,000 แน่
คือระดับท็อปของทีมเนี่ยคูณไปเกือบ3เท่านะฮะซึ่งถ้าเกิดเราดูจากความเป็นจริงเรามาคิดซิว่าลิเวอร์พูลจะยื่นให้เท่าไหร่ผมว่าเบิ้ลไปทบหนึ่งเนี่ยแสนกลางๆก็ถือว่าเ
อืม อืม
140,000 150,000 160,000เนี่ยมันคือ2เท่าแล้วนะ
ป็นไปได้ ใช่ใช่เป็น
อืม
ถ้าต้องการมากกว่า2เท่า
ไปได้
ถ้าไวจ์นัลดุมต้องการมากกว่า2เท่ามันก็ไม่แปลกด้วยที่ว่า1เลยลิเวอร์พูลอาจจะลังเลว่า เรียกมากขนาดนี้กับอายุ30ปีแล้วเนี่ยมันจะมากเกินไปหรือไม่
ครับ
อืม
นะฮะ
นะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทีนี้ครับคำถามที่มันตามมาเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ดูทรงแล้วมีโอกาสครับถ้ามันมาถึงทางตันแบบนี้ที่ไวจ์นัลดุมน่าจะแยกย้ายกับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้แบบ
อืม อืม
หมดสัญญาเป็น free agent แล้วก็รอไปย้ายทีมไหนก็ได้แบบไร้ค่าตัวนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่า ทำถูกแล้วหรือไม่
อืม
หรือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วลิเวอร์พูลจะเจอกับปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
แน่นอนครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ไว้ใจไวจ์นัลดุมมากๆครับที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูได้ครับซีซั่นนี้ซีซั่นที่แล้วหรือก่อนหน้านั้นก็ตามไวจ์นัลดุมคือคนที่ฟิต
อืม
เรามักจะไม่ค่อยเห็นข่าวว่าไวจ์นัลดุมเจ็บ
บาดเจ็บ
เออใช่
แต่จะเห็นว่าเขาลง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 มีความสม่ำเสมอมีร่างกายที่ฟิตแข็งแรงแล้วเล่นให้กับลิเวอร์พูลในมาตรฐานที่แตะมาตรฐานเกือบตลอด
ครับ
อืม
นะครับตรงนี้แน่นอนถ้าคิดในแง่ของความสม่ำเสมอผมว่าลิเวอร์พูลเสียไปแน่
อืม
แต่ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลมีตัวแทนหรือยัง
อืม
ถ้ามองย้อนกลับไปผมว่าลิเวอร์พูลก็มีซื้อมาบ้างแล้วนะ
อืม
ติอาโก้คันทาร่าคือซื้อมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้วด้วย
ครับ
คือเมื่อช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราย้อนข่าวกลับไปดูไวจ์นัลดุมตกเป็นข่าวอย่างหนักโดยเฉพาะกับบาร์เซโลนา
อืม
เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่าน
ครับ
ครับ
มานะครับตอนนั้นเนี่ยถึงขนาดที่ว่ามีการพูดคุยมีการเจรจาตกลงเงื่อนไขต่างๆกันแล้ว
อืม
แต่สุดท้ายเรื่องของค่าตัวระหว่างบาร์ซ่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้
ใช่
ลิเวอร์พูลจ่ายตามที่บาร์ซ่าจ่ายตามที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องไม่ไหว
ถูกต้องครับ
อืม
ดิวมันก็เลยล้มไปแล้วตัวแทนการเอาเตโก้มาคือการวางแผนเอาไว้แล้วเพื่อที่จะเสียไวจ์นัลดุมแต่สุดท้ายพอไม่ได้ปล่อยไวจ์นัลดุมเนี่ยก็เลยเก็บเอาไว้ทั้งคู่ตอนนี้
ครับ
ถูกต้องแล้วก็พยายามเจรจาแหละคือลึกๆก็อยากจะเก็บเอาไว้ด้วยแต่แค่ว่าพอมันไม่คืบอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้น
ใช่ ครับ
อืม
ทีนี้ โอเคมีเตียโก้แล้วแต่ถ้าไม่ได้มองเตียโก้เป็นตัวแทนล่ะ
อืม
ถ้าจะซื้อคนใหม่เข้ามาแทนถ้าจะมองในแง่ดีคือได้ผ่องถ่ายอายุนะคือไวนัลดุมเนี่ย30
อืม
ปีแล้วเตียโก้ซื้อมาอายุน้อยกว่าปีหนึ่งตอนนี้เตียโก้อายุ29นะครับถ้าซื้อผู้เล่นมิดฟิลด์หน้าใหม่เข้ามา ก็จะได้ผู้เล่นที่อายุน้อยขึ้นจะเป็นงานสร้างทีมระยะยาวก็ได้อันนี้คือแง่ดีนะครับก็ต้องมาถัวเฉลี่ยกันแหละครับแต่โดยส่วนตัวสำหรับผมคิดว่า
ใช่
กระทบในเรื่องของคุณภาพคนที่ไว้ใจได้และความเป็น senior
อืม
ใช่
แต่ถามว่ามันถึงขั้นว่า ขาดไวจ์นัลดุมแล้วในอนาคตลิเวอร์พูลจะถึงขั้นเดินหน้าต่อไม่ได้หรือไม่ผมว่ามันไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
ผมมองว่าไวจ์นัลดุมเป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งแต่ลิเวอร์พูล
อืม
สามารถหาตัวแทนได้และเหมาะเตียโก้ อัลคันทาร่าอาจจะเป็นตัวแทนคนนั้นแล้วด้วยซ้ำสำหรับผมนะ
ผมเห็นด้วยผมว่าไอ้การที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ใส่เต็มในดีลของไวจ์นัลดุมเพราะว่ามีตัวแทนอยู่เยอะแล้วในทีมตอนนี้ลิเวอร์พูลกองกลางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกอิต้าก็ตามที่เป็น box to box เหมือนกันเบอร์8เหมือนกัน
ใช่
อืม
รวมไปถึงเคอร์ติสโจนส์ที่ก็กำลังดันขึ้นมาด้วยผมเลย
ครับ
คิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสกับการเสีย
อืม
ทางด้านของไวจ์นัลดุมมากนี่คือฝั่งของสโมสรแต่มุมนึงผมก็เข้าใจนักเตะที่ว่า
ครับ
นี่คือสัญญาฉบับน่าจะสุดท้ายแล้วที่เป็นสัญญาฉบับ
เข้าใจครับ ใช่ครับ
Big Contract ก็เลยพยายามดึงขอเถอะ
ขอเรียกให้เยอะหน่อย
ขอสัก3เท่าเถอะก็เป็นไปได้
เข้าใจทั้งสองฝั่ง
ครับ
ใช่
นะครับ
ทีนี้สื่อก็ขยายความเพิ่มเติมนะครับมาดูทิศทางของไวจ์นัลดุมถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องอำลาลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ย
ครับ
สองทางเลือกตอนนี้ที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักเลยคือ1ครับ บาร์เซโลนาที่มีโรนัลด์คูมันนะครับเป็นผู้จัดการทีม2คนนี้เคยร่วมงานกันมาก่อนนะตอนสมัยคูมันเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่มอบบทบาทให้ไวจ์นัลดุมเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญ
ครับ
ของทีมชาติเลย
คือบทบาทต่างกับที่ลิเวอร์พูลด้วยที่ลิเวอร์พูลจะเล่นเป็นเหมือนมิดฟิลด์และบางครั้งต้องคอย
ใช่
support แบ็คแต่กับทีมชาติเนี่ยคือ
เป็นตัวรุกเลย
คุณอิสระเลยคุณจะเติมจะอะไรแล้วสังเกตว่ายิงประตูเยอะ
ใช่นะอันนี้คือ1นะครับกับบาร์เซโลนาซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดสามารถเซ็นฟรีได้
ใช่
อืม
ในช่วงซัมเมอร์คือโอกาสที่บาร์ซ่าจะเอามาในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยคือน้อยมาก
อืม
ใช่
แต่ถ้าเซ็นฟรีได้ผมว่าบาร์ซ่าก็อยู่ในข่ายที่ยังให้ความสนใจอยู่
ครับ
ครับ
อีกทีมหนึ่งครับอินเตอร์มิลานของอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็เคยตกเป็นข่าวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการปล่อยตัวคริสเตียนเอริกเซนออกจากทีมไป
ครับ
แล้วก็มันมีสล็อตเพิ่มเติมตอนนี้อินเตอร์กำลังชั่งใจเลือกอยู่ว่าจะเอาไวจ์นัลดุมหรือว่าเอาปาปูโกเมสที่มีปัญหากับอตาลันตา
ครับ
ครับ
นะครับนี่คือ2เส้นทางนะ ซึ่งตัวของนักเตะยังไม่ได้เหมือนกับก็ยังไม่ได้เทใจให้กับทีมใดทีมหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยเอาระหว่างตัวกุนซือผมว่าโรนัลด์คูมันมีมากก
อืมอืม จริงอันนี้
ใช่
ว่าคอนเต้
เห็นด้วย
ใช่
คือถ้ามองถึงว่าไปแล้วแบบถ้าคูมันเป็นโค้ชเนี่ยมันเห็นภาพเลยว่าคูมันจะใช้ไวจ์นัลดุมแบบไหน
อืม
อืม
คือมันเห็นภาพเลยนะ
อืม
แต่ถ้าไปอินเตอร์ ผมก็มองว่ามันเป็นความท้าทายใหม่เหมือนกันแต่แค่ว่าถ้าคิดว่าใครเป็นเต็งกว่าผมก็ยังมองว่าบาร์ซ่าอยู่ดีถ้ารอย้ายฟรี
อืม
ในซัมเมอร์หน้า
เห็นด้วย
อืม
นะครับ
นะโอเคนั่นคือในดีลของวานาดุมนะครับที่ก็พูดคุยมาเป็นเดือนๆแล้วนะ
อืม
เรื่องนี้ไม่จบสักที
ก็ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะดูจากทิศทาง
เขาได้คิดว่าจะย้ายมกราคมไหม
คิดว่าไม่ครับ
อืม
ผมว่าไวจ์นัลดุมก็รู้ว่าตอนนี้เขาก็ยังแบบมีความสำคัญกับลิเวอร์พูลอยู่อะ
อืม
และอย่างน้อยๆการสู้กับลิเวอร์พูลไปจนจบซีซั่นนี้มันก็ยังได้ลุ้นอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ลุ้นแล้วอะไรแบบนั้นนะครับลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่ง
ครับ
รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วย
อืม
ในพรีเมียร์ลีกโอเคช่วงหลังฟอร์มสะดุดแต่ก็อย่าลืมว่าแต้มก็ยังอยู่อันดับแรกหรือไม่ก็ถ้าแมนยูแซงก็อยู่อันดับ 2 อันดับ 3 มันก็ยังได้ลุ้นในระยะยาวอยู่ดีแต้มไม่ได้ห่างกัน
ใช่ แล้วตัวเจ็บเยอะต้องมี backup เอาไว้นะครับ
ถูกไหม แล้วยิ่งไวจ์นัลดุมเป็นตัวความหวังเนี่ยสมมติถ้ามีใครจะมาซื้อตอนนี้ผมมองว่าเจนเขาก็ไม่อยากขายอ่ะคือตอนนี้ใช้ไวจ์นัลดุมอยู่อ่ะ
อืม
ใช่
คิดดูแล้วกัน
อืม
นะฮะโอเคนั่นคือไวจ์นัลดุมนะครับมาต่อที่คนที่2อนาคตของเซคิโอรามอสนะครับกัปตันของเรอัล มาดริดสถานการณ์ไม่ต่างกันเยอะครับไม่คืบเหมือนกันในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะครับมีปัญหาค้างคาคือกระแสข่าวล่าสุดของฝั่งสเปนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาก้าที่เป็นสื่อกระบอกเสียงของมาดริดนะครับยืนยันว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับรามอสไม่คืบหน้าครับมีบางสื่อก็บอกว่ามีการเจรจากันที่โรงแรมระหว่างฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัล มาดริดกับรามอสเองแต่ถึงยังไงก็ยังไม่คืบหน้าอยู่ดีนะครับรามอสปฏิเสธสัญญา1ปีนะครับบวกกับค่าเหนื่อยเท่าเดิมราคาราวๆ12ล้านยูโรต่อปีเนี่ยปฏิเสธไปแล้วนะครับซึ่งสัญญาแบบปีต่อปีแบบนี้เป็นตามนโยบายของชุดขาวนะครับที่จะยื่นให้นักเตะที่มีอายุเกิน30ปีให้ปีต่อปีก็พอสิ่งที่รามอสต้องการจริงๆก็คือสัญญา2ปีนะครับแม้ว่าปลายเดือนมีนาคมนี้จะอายุ35ปีแล้วก็ตามแต่ขอยาวๆหน่อยดังนั้นเวลานี้รามอสก็เริ่มเปิดโอกาสเริ่มพิจารณาในการย้ายทีมแล้วนะครับเพราะเหมือนว่าสิ่งที่เขาต้องการสโมสรยังให้ไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับคือกรณีของรามอสเข้าใจได้
ครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนมีนาคมนี้เขาจะอายุ35ปี
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้สัญญาเพิ่มเติมอีก2ปี
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าอยู่จนครบสัญญาเนี่ยเขาจะมีอายุ37ย่างเข้า
ครับ
อืม
38ถ้าถามจริงๆเนี่ยกับตำแหน่งกองหลังที่ใช้พลังงานเยอะเนี่ยผมว่าก็เหมาะสมถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นแล้วเขาจะพิจารณาแขวนสตั๊ด
เข้าใจได้
เพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่กำลังพอเหมาะพอเจาะพอดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าได้สัญญาแค่ปีเดียวเนี่ย
ครับ
หมดสัญญาอายุ36ผมว่ามันยังก้ำกึ่งอ่ะ มันยังก้ำกึ่งกับความคิดที่ว่าเฮ้ย จะเล่นต่อหรือจะเลิกเล่นดี
ใช่นะฮะ
นะมันยังแบบอยู่ระหว่างกลาง
เหมือนเขาอยู่มานานขนาดเนี้ยเขาลึกๆผมว่าเขาก็อยากจะเลิกเล่นกับทีมนี้ไปเลยแต่อยากได้
จริง
ใช่
สัญญาที่แบบมันไม่ต้องมานั่งทำฟอร์มทีละปีแล้วก็มาเรียกสัญญา
ถูกคือถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นไปตามข่าวว่ารามอสอยากได้สัญญา2ปี
จริง
มันทำให้เข้าใจได้เลยนะว่านักเตะยังไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเลิกเล่นเร็วๆนี้
ถูกต้อง
ครับเขายังไหวอยู่เลยร่างกายเขายังดูดีอยู่เลยนะครับ
อืม ใช่ยังเล่นดีอยู่เลย
คำถามก็คือเรอัล มาดริดทำถูกแล้วหรือเปล่านะครับที่ปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไม่ทำตามที่รามอสต้องการถ้าเกิดปล่อยฟรีเนี่ยจะหาตัวแทนมาได้เหมาะสมหรือเปล่านะครับคือมาก้าสื่อของฝั่งมาดริดก็ทำแผนสำรวจนะครับโดยพบว่าแฟนบอลของมาดริดเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถ้าเกิดรามอสจะย้ายออกจากทีมไป
อืม
และคิดว่าก็อายุ 35 ปีแล้วอะนะครับแล้วทีมอย่างมาดริดก็น่าจะหาตัวแทนได้อยู่แล้ว
อืม
คือเขาบอกว่า nobody is irreplaceable at Real Madrid คือระดับเนี้ยยังไงก็หาตัวแทนเข้ามาแทนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วทีมระดับท็อปนะครับ
อืม
อืม
เป้าหมายของมาดริดที่มีข่าวด้วยก็คือทางด้านของเปาตอเรสจาก บียาร์เรอัลนะครับก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ รวมไปถึงดาวิดอลาบาที่กำลังจะเป็นฟรีเอเย่นต์และก็เป็นระดับ world class เหมือนกัน สามารถทดแทนที่กันได้ เดี๋ยวเราพูดถึงอลาบากันด้วยในวันนี้นะครับ
อืม
คือต้องมาดูที่เรื่องของอัตราที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายในต่างประเทศเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดรามอสเลือกหาทีมใหม่เนี่ยจะมีทีมไหนเป็นทีมเต็งบ้างนะฮะมาดูที่กราฟตัวนี้กันนะครับที่รวบรวมมาให้จาก
อืม
Sky Sport นะฮะอัตราของยูเวนตุสนะครับนี่เป็นเต็งหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวขอภาพแป๊บนึงนะฮะจ่าย 8 เท่านะถ้าเกิดไปยูเวนตุสนะครับ
อืม คือเป็นเต็งหนึ่งเลย
ใช่ อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือจ่าย 11 เท่า สเปอร์อันดับ 3 ร่วมกับเชลซีนะครับ 12 เท่า แล้วก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนารั้งท้าย ซึ่ง
อืม
อืม
ถ้าเราเห็นก็คือเป็นทีมระดับท็อปหมดเลยนะฮะ
อืม
แสดงว่ามันบ่งบอกนะว่าทีมที่จะถ้าเขาจะไปจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ทีมที่จะมีกำลังในการที่จะจ่ายค่าเหนื่อยหรือทีมที่เหมาะสมกับฝีเท้าของเขาด้วยมันคือทีมใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่
ถูกไหม
ใช่ คือผมมองว่าระดับของรามอสถ้าใครได้ตามดูฟอร์มจริงๆ คือฤดูกาลเนี้ยเอาผมพูดตรงๆว่าผมดูมาดริดพอบาร์ซ่า
ครับ
ดูคือแทบจะทุกนัดเหมือนกัน คือ ผมว่าสิ่งที่มาก้า ทำแบบสำรวจมันเป็นการทำแบบสำรวจเพื่อ อุด อะไรบางอย่างในจิตใจ
ข้อบกพร่องใช่ไหม
ใช่ ผมคิดว่า ไม่จริงที่มาดริดจะสามารถหานักเตะในลักษณะแบบนี้แบบเดียวกับรามอสได้ง่ายๆ คือแน่นอนว่าเรื่องของฝีเท้าเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวพอผ่านไประยะหนึ่งมันจะมีกองหลังที่เติบโตขึ้น
ที่เก่งเหมือนกัน
ใช่ใช่
ที่เก่งอะระดับรามอสมีแน่นอนแต่สิ่งที่ผมมองคือเรื่องของความสภาพจิตใจ
ครับ โอ้ character รามอสมันเด่นกว่าคนอื่นเยอะ
character ใช่รามอสเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีจุดเด่น
ครับ
มีความสภาวะความเป็นผู้นำที่ผมบอกเลยนะว่า ถ้าเทียบกับกัปตันทีมอื่นๆ ผมว่ารามอสคือหนึ่งในนักเตะที่ปลุกเพื่อนร่วมทีมได้ดีที่สุด
อืม
ผมเชื่อแบบนั้น
คือปกติคนที่เป็น match winner ส่วนใหญ่จะเป็นตัวรุกแต่ผมว่ารามอสในหลายๆครั้งเป็น match winner ได้ด้วยตรงนี้เป็นมากกว่ากองหลังอะ
จริง
คือคุณลองนึกภาพเอาง่ายๆว่าคนที่ จะได้รับการมอบหมายให้สังหารจุดโทษ ของทุกทีมอ่ะคุณลองมองย้อนไปในทีมที่พวกคุณเชียร์
กองหน้าตัวเทพ
ต้องเป็นศูนย์หน้า
Playmaker มิดฟิลด์
ที่มีทักษะหรือคนที่มีสภาพจิตใจที่ดีเพื่อที่จะแบกรับความกดดัน
ครับ
ซึ่งรามอส สัมปทานการยิงจุดโทษมานานมากแล้ว
ใช่กองหลังนะเนี่ย
ใช่เขาสัมปทานการยิงจุดโทษมานานมากนั่นแสดงให้เห็นถึงอะไรโค้ชทุกคนไว้ใจเขา
ครับ
สภาพจิตใจ
โค้ชทุกคนเชื่อว่า ต่อให้เป็นจุดโทษลูกนั้นจะเป็นลูกสำคัญขนาดไหนรามอสสามารถผ่านตรงจุดนั้นไปได้
ครับผม
คือรามอสเคยมีนะตอนที่โดนล้อยิงเหินไปไหนแล้วก็แบบทำคลิปล้อแต่ผมว่าหลังจากนั้นผมเคยคิดนะว่ารามอสจะกล้ายิงจุดโทษอีกเหรอวะ
มี อืม
แต่ยิงมาเรื่อยแล้วช่วงหลังเหมือนกับไอ้ที่พลาดแบบนั้นอะน้อยมาก
อืม
กลายเป็นว่าเข้า เหมือน
ก็ปรับปรุงตัวเองมานะครับ
ใจเขาสู้อะใจเขาไม่แบบไม่มาแบบโดนล้อโดนอะไรแล้วจบมัน
ครับ
อืม
ใช่
ไม่ใช่ไง
อืม
ที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าไอ้ที่เราไปหยิบยกบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศมาไม่มีชื่อของลิเวอร์พูล
คือ
เมื่อเช้ามีข่าว
เมื่อเช้ามีข่าว
ว่าลิเวอร์พูลจะเอาแต่วันนี้ไม่มีชื่อ
แต่ไม่มี
ก็เป็นไปตามนั้น
น่าจะยากครับลิเวอร์พูลนะ
น่าจะยากกับลิเวอร์พูลผมว่าก็เป็นทีมระดับท็อปพวกนี้แหละ
นะ นะฮะ
คือเสียดายแทน มาดริดเหมือนกัน
อืม
นะถ้าต้องเสียกองหลังคนนี้ไป
ครับผมรอดูสถานการณ์อนาคตต่อไป
นะครับ อ่ะโอเคคนสุดท้ายครับที่ให้ความสนใจนะได้รับความจับจ้องจากสโมสรหลายๆทีมเลยนั่นก็คือดาวิดอาราบา
ครับ
แนวรับอเนกประสงค์นะครับของบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจแล้วว่า เดี๋ยวจะย้ายทีมเพราะว่าใช้ระยะเวลาในการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์น
อืม
มานานมากแล้ว
ครับ
คือตัวนักเตะ สื่อเคยออกมาบอกว่า สาเหตุที่ยังคุยกันไม่ได้เป็นเรื่องของเงินเรื่องของค่าเหนื่อย
ก็เหมือนสองคนที่ผ่านมา
ใช่แต่ว่าตัวของอลาบาเคยออกมาบอกเอง
ครับ
ว่าไม่ใช่
อืม
มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นแหละ
คือผมว่าอันนี้ชัดว่ะคือหมายถึงว่า เคส2เคสก่อนอันเนี้ยไวจ์นัลดุม กับรามอสผมว่าคล้ายกันอย่างหนึ่งคือนักเตะไม่ได้พูดตรงๆว่าต้องการอะไรแล้วก็การพูดคุยเนี่ย มันเหมือนจะทางตันทั้งคู่เลยรู้สึกไหม
ใช่
ครับ
ไวจ์นัลดุมกับรามอสแต่ไอ้คำว่าจะถึงทางตันมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจบแล้วแต่ของอลาบา
เออ เหมือนจะจบกว่าเลยอะ
มันเหมือนจะจบจริงๆว่า พอการเจรจาไม่มีอีกแล้วสโมสรบาเยิร์นพวกผู้บริหารออกมาพูดเองด้วยซ้ำ
ขอไป ใช่ใช่
ถูกคือของอลาบาเนี่ยนะครับสื่อเขา จับจ้องไปที่เรื่องของความอิ่มตัวมากกว่า
อืม
คือเหมือนกับ อลาบาอยู่กับบาเยิร์นมานานแบบนานมาก นานแบบนานสุดๆนะครับตั้งแต่อายุ
ใช่
17-18 ด้วย
จนนึกว่าตอนนี้เขาเป็นแบบอายุ30กว่าไปแล้วจริงๆยังนะ
ครับ
ยังนะ27ย่าง28ซึ่งความอิ่มตัวเนี่ยมันถึงเวลาแล้วถ้าเขาไม่ได้ย้ายตอนนี้เนี่ยแล้วอยู่บาเยิร์นต่อผมว่ามันหมดสิทธิ์ย้ายแล้วนะ
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าคุณอยากจะไประดับท็อปทีมอื่นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เวลาที่จะมาย้ายทีมแล้วดังนั้นช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจแล้วว่าโอเคไม่ต่อสัญญา
ใช่ ถูกต้อง ครับผมโอ้แล้วช่วงเวลาตอนนี้ก็มีหลายทีมเชื่อมโยงด้วยในตลาดแบบซื้อขายตอนนี้นะครับผม
นะครับ โอ้เยอะเลยมีลิเวอร์พูลคุณด้วย
เออ
อ่ะเราลองมาดูทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกันหน่อยแล้วเราลองมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของอลาบานะครับแน่นอน
ครับ
เขานะอันนี้ไปแน่ๆอันนี้ยืนยันการันตีได้เลยนะครับแล้ว3ชื่อที่เริ่มโผล่มาตามหน้าสื่อให้เห็นแล้วมาจากแหล่งข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือด้วยนะครับอ่ะชื่อแรกเรอัล มาดริดคนนี้นี่อ้างอิงโดยหลายสื่อเลยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งมีฟาบริซิโอโรมาโน
โอ้
สายข่าวระดับท็อปนะครับ
ครับ
ก็บอกว่ามาดริดนี่คือ เขาเรียกว่าตัวเต็งใช้คำว่าตัวเต็งเลยนะครับเพราะว่าเริ่มมีการพูดคุยเจรจากับอลาบาไปบ้างแล้วด้วยเริ่มมีการเริ่มเคาะแล้วว่ายื่นข้อเสนอเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นให้อลาบาเข้าไป
อืม
ครับ
แล้วที่สำคัญ ฝั่งโรมาโน่ยังบอกอีกด้วยว่าอลาบาเนี่ย มีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไปสวม
อยากจะไป
เสื้อราชันชุดขาว
โอ้
คือยิ่งมองตรงนี้ไม่แปลกที่โรมาโน่จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คือทีมเต็งแต่โรมาโน่ก็ยังพ่วงอีกทีมหนึ่งมาด้วยนั่นคือสโมสรลิเวอร์พูล
นี่ไง
ที่ให้ความสนใจด้วยนะครับโดยบอกว่าลิเวอร์พูลเองก็แอบหวังลึกๆว่า เดี๋ยวในถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปลงเอยกับใครซะก่อนนะก็จะเจรจาควบคู่ไปด้วยแล้วเดี๋ยวจะพยายามเอาให้ได้ในเดือนมกราคม
ครับ
อืม
ซึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในตัวละครที่โผล่เข้ามา และอีกอันนึงคือเมื่อสักครู่นี้ยูเวนตุสเราจะเห็นตาสโมสร
ใช่
อันนี้เราก็น่าจะเห็นสื่ออิตาลีรายงานอยู่บ่อยครั้งว่ายูเวนตุสอยากได้มากๆ
อืม
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายค่าเหนื่อยจากรายงานล่าสุดนะครับซึ่งก็ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะมีปัญหาจริงเหรอเพราะว่าที่ผ่านมา เขาเซ็นนักเตะฟรีๆเนี่ย
อืม
ผมเห็นเขาก็จ่ายค่าเหนื่อยให้ตลอดอะแบบเรียกมา
อืม
200,000 เรียกมา 300,000 ก็จ่ายหมายถึงนักเตะที่ฟรีนะ
อืม
ครับ
อืม
ดังนั้นผมก็ไม่มองความรู้สึกผมไม่มองว่ายูเวนตุสจะไม่มีตังค์จ่ายค่าเหนื่อย
คือต้องปล่อยก่อน
ใช่
แต่ต้องปล่อยก่อนอันนั้นใช่
สถานการณ์ของยูเวนตุสคือต้องปล่อยก่อนเขามีตัวที่อยากจะเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยคือ
ใช่
แรมซี่
เออใช่แพง
อย่างแรมซี่นี่โหเซ็นไปฟรีเนี่ย
400,000 ป่ะ
เกือบ400,000
ครับ
คือค่าเหนื่อยแพงมาก
เอาตรงนั้นมาจ่ายให้อลาบาสัก 200,000 ต้นๆก็เอาแล้วเนี่ย
ใช่คือ ทีมที่มีข่าวเอาจริงๆถามว่าลาบาเล่นได้กับทุกทีมไหมระดับนักเตะ world class แบบนี้นี่
หลายตำแหน่งด้วย
ได้หมด
ทีมไหนก็ได้ อเนกประสงค์มากโดยเฉพาะถ้าเป็นเรอัล มาดริดตามที่โรมาโน่บอก
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามาดริดเสียรามอสไป
โอ้นี่ไงทดแทน
คืออลาบา เล่นเซนเตอร์คู่กับวารานได้หรือแม้กระทั่งถ้าบางนัดแบบคิดไม่ออกโอเค
อืม
มิดฟิลด์ตัวรับได้
ครับ
แบ็กซ้ายเล่นได้
ได้หมด
คือเขาสามารถ cover เพื่อนร่วมทีมได้
อายุกำลังดีด้วยนะฮะน่าสนใจนะว่าจะไปไหน
ลิเวอร์พูล
แล้วก็ลิเวอร์พูลผมมองว่าอาจจะสนจริงตามที่โรมาโน่บอกก็ได้แต่ผมก็แค่คิดว่า ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะเป็นเป้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลจริงเหรอหรือเอามาจะใช้ในลักษณะแบบไหนมันคือคำถามผมเลยนะ
ครับ ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่า
นะฮะ
ตำแหน่งเซนเตอร์ลิเวอร์พูลน่าจะต้องการคนที่ตัวสูงกว่านี้หรือเปล่าทีนี้สื่อก็ยังบอกอีกว่าจริงๆมันยังมีชื่ออื่นที่ยังไม่โผล่อีกนะอย่างเช่นแมนซิตี้ที่ยังไม่ได้โผล่มาแต่เราก็รู้ว่ามีเป๊ปเป็นนายเก่าอยู่
ครับ
โอ้
มันปิดโอกาสไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
บาร์ซ่าที่ลึกๆก็กำลังตามหากองหลัง รวมไปถึงแบ็คซ้ายหรือกองหลังก็ตามอ่ะสองตำแหน่งเนี้ยบาร์ซ่ากำลังต้องการอยู่
อืม ครับ
ซึ่งอลาบาก็อาจจะตอบโจทย์และฟรีด้วย เพียงแค่ว่าต้องไปจ่ายค่าเหนื่อยแล้วเชลซีแมตต์ลอ นักข่าวสายวงในตัวพ่อก็บอกว่าเชลซีสนใจอลาบาอยู่จริงๆจับตาสถานการณ์อยู่ดังนั้นตัวละครของฝั่งอลาบาเนี่ย
อืม
มันโผล่มาเยอะกว่านะความรู้สึกผมเพราะว่า
ใช่
เขาชัดเจนแล้วว่ากูไปแน่แต่อันอื่นรามอสกับวานดุมอ่ะมันเหมือนเกือบจะแต่
ยังลังเลอยู่
อืม
คุณยังไม่ยอมแบบตัดเชือกสักทีอ่ะ
ใช่
เหมือนประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ครับผมโอเค
อ่ะนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของ3 ดีลคำถามนี่เลยว่ะนะผมนึกคำถามออกแล้ว
ครับ มาเลย
ใน3คนนี้คิดว่าใครไม่ย้าย
คือไม่ถามด้วยว่าย้ายไปไหนแต่ถามว่าใครไม่ย้าย
ไม่ถามคิดว่าใครไม่ย้าย
คือ ผมว่าย้ายหมดว่ะแต่ว่าถ้า
อะไรอคุณคิดว่าย้ายหมดเลยนะ
ผมว่าย้ายหมด ผมว่าชัดเจนผมว่าย้ายหมด ผมว่าไวจ์นัลดุมเนี่ยมันลากยาวมาขนาดนี้แล้วเช่นเดียวกับรามอสอ่ะ มันไม่น่าจะหาอะไรที่พลิกได้อ่ะผมว่าไปหมด
ผมว่ารามอสไม่ย้ายนะ
อลาบาในชัวร์แน่ๆ
คิดเหมือนกัน
รู้สึกอยากให้รามอสอยู่จนจบแขวนสตั๊ด
อ๋ออาจจะพลิกใช่ไหม
คิดเหมือนกัน
กับมาดริดไปเลยผมว่าใจเขาอยากทำแบบนั้นแต่ขอแค่เอาจนก๊อกสุดท้ายอะพยายามคุยกับเปเรสให้ได้ถ้าเกิดเปเรสให้ก็โอเคอยู่ได้สบายๆนะครับ
คิดเหมือนกัน คิดว่ารามอสจะไม่ย้าย แต่อลาบากับวันดุมนี่ผมว่าย้ายแน่นอน
นะฮะโอเค
โอเคครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจาะประเด็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของเราด้วยเช่นกันครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นั่นเอง
ครับ นะฮะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับโครงการดีๆจากเครื่องดื่มตราช้างนะครับสำหรับช้าง Soccer School 2020 นะครับเครื่องดื่มตราช้างครับร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเตรียมออกล่าช้างเผือกจิ๋วนะครับรุ่น 10 ปีในโครงการช้าง Soccer School 2020 เฟ้นหาเยาวชนฝีเท้าดีจากประเทศไทยนะครับเข้าแคมป์ติวเข้มเลยพร้อมคัดเลือกเข้าสู่โครงการช้างเผือกปลุกปั้นสู่นักฟุตบอลอาชีพครับโดยช้าง Soccer School ปีนี้เปิดรับสมัครเยาวชนอายุ 10 ปีนะครับที่เกิดในพ.ศ. 2553 เท่านั้นคัดเลือกฟุตบอลฝีเท้าดีครับเข้าแคมป์อบรมทักษะฟุตบอลเปิดรับสมัคร 4 สนามทั่วประเทศนะครับก็จัดไปแล้ว 2 ที่ก็คือโซนภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์และก็โซนภาคอีสานครับจังหวัดนครราชสีมาส่วนสนามที่3นะครับโซนภาคใต้ วางแผนจะจัดกิจกรรมในวันที่ 16 มกราคม 64 ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็สนามที่ 4 โซนภาคกลางในวันเสาร์ที่ 30 มกราคมที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับแต่ทางโครงการต้องขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับโดยไม่มีกำหนดเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นแฟนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็อยากจะเข้าร่วมโครงการนะครับติดตามข่าวสารการจัดโครงการได้ที่ Facebook ThaiBev ThaiTalent.com นั่นเองนะครับ
โอเคฝากด้วยนะครับก็
อืม
สถานการณ์โควิดรอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปก่อนผู้ปกครองท่านใดที่สนใจอยากให้น้องๆหนูๆไปร่วมคัดตัวก็ติดตามได้
ใช่นะครับ
นะนี่คือทั้งหมดครับอ่ะฝากนี่ยังไม่หมดนะ
เอ้ยนี่คุณ นึกว่าจะไม่ทักผมแล้วนะ
นี่ผมเห็นคุณเปิดไงตอนแรกผมไม่ได้เห็นด้วยพอคุณเปิดปุ๊บหางตาผมเห็นเลย
นี่ ถ้าให้เปิดชัดกว่านี้นี่หนังสือน่าจะขาดแล้วเนี่ย <laughs> ฉีกแรงจัดไม่ใช่แต่ว่าหนังสือแข็งแรงมากนี่
<laughs> นี่ดีมาก
สี่สีทั้งเล่มนะครับแล้วก็ปกเนี่ยมีพิมพ์ตัวหนังสือนูนด้วยนะครับสำหรับ
นี่มาลาโดน่า
มาราโดน่าเอ็กซ์ตร้านะครับ
Extra
นี่
นี่คือตำนานโลกลูกหนังเทพเจ้าลูกหนังนะครับบันทึกทุกความยิ่งใหญ่แล้วก็มีทั้ง บทความจาก
คอลัมนิสต์
กูรูคอลัมนิสต์ของเราที่แบบคุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกซอกทุกมุมของมาราโดน่าแน่นอน150 บาทสั่งซื้อได้ทาง @LINE Siamsport ช็อปนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับ Channel ของ Siamsport แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรเนี่ยพิมพ์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้
ครับ
นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นในวันนี้นะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ